สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุวันนี้ก็มีเทคนิคการบ่มข้อตาอ้อยสุพรรณบุรี 1 ให้งอก 100% นะครับมาฝากเพื่อนๆหัวใจเกษตรนะครับสำหรับอ้อยสุพรรณบุรี 1 ก็ถือว่าเป็นอ้อยสายพันธุ์ใหม่นะครับในอ้อยคั้นน้ำที่ได้รับรองสายพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตาอ้อยก็จะเป็น ตาแหลมนะครับ แหลมนูน กลางนิดนึงนะครับแล้วก็มีขนรอบดวงตานะครับเป็นการพัฒนา สายพันธุ์มาจากอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ ตอนแรกว่าจะไปตัดอ้อยสุพรรณบุรี 50 มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้ฝนตกนะครับก็เลยไม่ได้ไป ตัดอ้อยสุพรรณบุรี 50 มาเทียบให้ดูนะครับแต่ว่าก็แตกต่างกันเยอะนะครับสำหรับอ้อยสุพรรณบุรี 1 กับอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับตาอ้อยก็จะต่างกันนะครับ การบ่มตาอ้อยวันนี้เทคนิคเราก็คือการแช่น้ำไว้ 1 คืนนะครับส่วนสูตรเด็ดเรามาดูกันนะครับ การเติมผงนัวแล้วก็ยาชูกำลังให้กับอ้อยเราแข็งแรงและก็อร่อยนะครับ <laughs> อ้อยสุพรรณบุรี 1 นะครับหรือว่าจะไปใช้กับทุกอ้อยหรือว่าการ บ่มตาอ้อยทุกสายพันธุ์นะครับสามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับ การเติมผงนัวแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับมีวิตามินแร่ธาตุเกลือแร่ที่พืชต้องการนะครับเตรียมน้ำให้ประมาณ 20 ลิตรนะครับ เติมเข้าไปนะครับเป็นน้ำประปาก็ได้นะครับ สูตรเด็ดของเรานะครับเพื่อที่จะเร่งตาอ้อยนะครับ มีชูรส 1 ช้อนนะครับใส่ไปเลย ไปนะครับ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลัง 3 ฝาต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ 1 ฝา 2 ฝานะครับ 3 ฝานะครับชูรส 1 ช้อนนะครับ เติมยาชูกำลังเข้าไปโอ้ยล้นนิดนึงนะครับโทษทีครับเทลงไปคนให้เข้ากันนะครับ วนไปวนมาวนไปวนมานะครับ ทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับสูตรเด็ดของเรานะครับ ชิมดูนะครับแซ่บนัวหวานอร่อยกลมกล่อมเอาอ้อยลงแช่นะครับทีนี้ <laughs> วันนี้ฝนตกนะครับอารมณ์ดีจังหน่อยเอาลงไปแช่นะครับ แช่น้ำไว้1คืนนะครับสำหรับ ตาอ้อยสุพรรณบุรี 1ของเรานะครับโยนลงไปเลยนะครับ ให้อิ่มน้ำประมาณ1คืนนะครับพอ ครบ1คืนแล้วเราก็จะนำมา ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุง พลาสติกนะครับไปบ่มต่อนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ผ่านไป1คืนนะครับเราก็จะเอาอ้อยออกมาใส่ถุงนะครับจัดเรียง ท่อนพันไว้ในถุงพลาสติกเพื่อที่จะไปบ่มต่อ3คืนนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวอาจจะงอกช้านะครับใช้เวลาสัก 3-4 วันนะครับ เอาอ้อยเรียงให้ดีนะครับมัดมือเดียวจุ่มเข้าไป นะครับมัดนะครับ เตรียมถังโฟมเก่านะครับหรือว่าเรามี กล่องกระดาษก็ได้นะครับ เอามาบ่มนะครับเพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมินะครับให้ความร้อนนะครับ ใส่ลงไปนะครับปิดฝานะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้ประมาณ 3 วันนะครับ เรามาดูกันนะครับ 3 วัน นะครับปิดฝานะครับ เป็นการบ่มตาอ้อยให้แตกนะครับ ผ่านไป 3 วัน นะครับ เร็วไว นะครับ ไป 3 วันมาดูนะครับ ตาอ้อยเราเป็นยังไงบ้างนะครับทานทันทันทัน เปิดเข้ามา เปิดดูนะครับ ปิ้วเป็นไงบ้างครับ ว้าว แตกรากออกมาเยอะแล้วนะครับ รากออกมาด้านข้าง ถือว่าแตกตาดีนะครับ นี่ก็คือการบ่มตาอ้อยนะครับ ให้ได้ผล 100% นะครับ เราจะบ่มตาอ้อยให้แตกนูนขึ้นมาเห็นไหมครับ ตาอ้อยเริ่มแตก ถ้าเราไว้หลายวันยิ่งจะแตกขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ว่าเราเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ให้ตาอ้อยพอลงดิน เพาะชำต่ออ้อยก็จะแทงขึ้นมาเลยนะครับ เป็นการ เพิ่มนะครับ ให้อ้อย งอก 100% นะครับ เทคนิคการทำให้ อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ แตกข้อตาดีนะครับ ดีกว่าที่เราไปลงดินเลยนะครับ ถ้าเราไปลงดินเลยกว่าจะงอกนะครับ กว่าจะแตกตามดมาเจาะตา นะครับ อาจจะไม่งอก 100% นะครับ อันนี้ได้ผล 100% แน่นอนนะครับสำหรับการบ่มตาอ้อยเห็นไหมครับ แตกรากแตกหน่อนะครับ เราก็ไปชำต่อหรือว่าเอาไปลง หลุมปลูกได้เลยนะครับสำหรับสาระดีๆด้านเกษตรนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็นำเทคนิคดีๆทำแล้วได้ผลนะครับ จากประสบการณ์ของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องหัวใจเกษตรเราให้ทำตามแล้วได้ผลนะครับสำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆหัวใจเกษตรนะครับ ที่ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ